SUZUKI CELERIO รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป แสนห้าหมื่น แสนห้าหมื่น บาทนะ ค่าตัวน้องเอาไปเลยค่ะ คลิปนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำเลยออกง่ายทุกอาชีพ เริ่มต้นผ่อนสบายอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน บาท คันนี้ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ อยากได้เงื่อนไขแบบไหนซื้อจบสด ซื้อจัดเข้าไฟแนนซ์ด้วยนี่ สอบถามน้องเบนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ต้อนรับต้นปีมังกรทองนะคะ คลิปนี้ค่ะ น้องเบนมีรถ อีโคคาร์แฮชแบ็กที่ประหยัดค่างวด ประหยัดน้ำมัน ประหยัดเงินดาวน์ค่ะ จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นขายดีมากเลยนะ เพราะว่าตอบโจทย์เรื่องความประหยัดค่ะ วันนี้มีนี่เลย SUZUKI CELERIO เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ น้องเบนถึงบอกว่า หนึ่ง ประหยัดมากๆเลยนะประหยัดค่างวด ประหยัดน้ำมัน ประหยัดเงินดาวน์ ผ่อนก็น้อย รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ออกง่ายค่ะ จะซื้อในอาชีพไหนก็ออกง่าย ที่สำคัญนะ ที่สำคัญเลย
อภัยให้ไม่ได้
ออกง่ายมากๆ จะซื้อในอาชีพไหนก็ออกง่าย ที่สำคัญเนี่ย ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ เก้าพัน หรือว่าหมื่นหนึ่งเนี่ย ออกคันนี้ได้สบายๆ เดี๋ยวน้องเบนพาชมคันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีดำนะคะ สีดำ หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะคะ คันนี้ หกสิบแปด แรงม้า อ่า เกียร์ออโต้ขับง่ายค่ะ ไซส์ของเขาเนี่ยตอบโจทย์มากๆกับคนในเมืองนะคะ เพราะว่าไซส์เล็กกระทัดรัดคล่องตัว ใช้ง่ายจับง่ายนะคะ ไปง่าย มาเดี๋ยวน้องเบนพาชมค่ะ ทุกอย่างในสภาพตัวรถต้องบอกว่าสวยมากเลยนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะ คันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล วิ่งมาน้อย นี่ เป็นรถเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเบนจะให้ดูนะคะ พอเข้ามานั่งข้างใน นี่ คันนี้นะคะ จากเดิมเนี่ย สเปคเดิมของเขาต้องเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนี่นะคะ เขาหุ้มมานะคะ หุ้มหนังมาให้ ตัดด้วยด้ายสีแดง ต่อให้น้องจะจิ๋ว แต่ว่าด้วยความสีดำและสีแดงมันทำให้รถของเรานั้นดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ สปอร์ตสุดๆเลย ดูสิคะ แอร์พัดลมทุกอย่าง เกียร์ออโต้ขับง่ายเหมือนที่น้องเบนบอก ที่สำคัญนะคะ คันนี้เบรก เอ บี เอส แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เครื่องเล่นต่างๆเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะคะ มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อได้เลย มีเดียต่างๆ ไม่กิ๊กก๊อกนะคะ ตอบโจทย์นะคะ ชอบที่ปรับกระจกมากเลย มันน่ารัก ปรับแล้วก็หมุนแบบนี้นะคะ กระจกข้างๆเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะสามารถปรับได้นะคะ อ่านี่นะคะ หุ้มมาให้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะ เพราะซื้อออกไปก็คือไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้ว ข้อดีคือ มันทำให้เบาะของเราเนี่ยไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็อายุการใช้งานก็ยาวนานด้วย แต่ถ้าท่านไหนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อออกไปแล้วไม่ชอบสามารถถอดออกได้นะ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าเป็น ออปชั่นเสริมที่เขาตกแต่งมาให้นะคะ อ่าด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลังของเขาก็ถือว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ไม่น้อยนะคะสำหรับรถที่ไซส์กระทัดรัดนะคะ น้องเบนถึงบอกว่าตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองนะคะ มันกระทัดรัดดีนะคะ เหมาะมากๆเลยนะ บางท่านเนี่ยซื้อไว้ให้ลูกขับไปโรงเรียน หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะขับไว้ทำธุระใกล้บ้าน เพราะว่าต้องบอกว่าหนึ่งแหละมัน safety กว่าการขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ค่างวดของเขาเนี่ยไม่ได้แพงเวอร์นะคะ เป็นค่างวดที่เข้าถึงได้ ด้วยความเครื่องยนต์เขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มันทำให้การประหยัดน้ำมันของเขาหรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองเขาทำได้ดีมากเลยนะ เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ กิโลเมตรนะคันนี้เดี๋ยวน้องเบนเข้าไปนั่งให้ดู น้องเบนเป็นคนที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะ แต่ว่าพอเข้ามานั่งแล้วนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้แคบหรือว่าอึดอัดอย่างที่น้องเบนบอกคือ เออหลังคาเขาค่อนข้างสูง เฮดรูมพื้นที่การใช้สอยด้านบนมันยังเหลือนะคะ ฉะนั้นเวลานั่งแล้วไม่ได้แคบ นั่งสบายด้วยนะคะ คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ เพราะว่าได้รถปีใหม่มากๆเลย เดี๋ยวน้องเบนให้ดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ นี่มาดูเลขไมล์ใกล้ๆเลยค่ะ เลขไมล์ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะคะ เป็นรถที่เลขไมล์หลักหมื่นก็จริง แต่ไม่ได้รถแบบว่า เลขไมล์หลักหมื่นที่แบบว่าสี่หมื่น ห้าหมื่นนะ วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโล และเน้นย้ำว่าเป็นไมล์เดิมๆไมล์แท้ๆนะคะ คันนี้ ไมล์เดิมไมล์แท้แค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลค่ะ ไมล์น้อยมากๆ ถึงบอกว่าคุณซื้อรถคันนี้เนี่ย อายุการใช้งานรถเพิ่งผ่านการใช้งานมาแค่ สอง ปีนะ เพราะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สองสาม ปีอะไมล์วิ่งมาหมื่น แค่หมื่นกว่ากิโลถือว่าคุ้ม และที่สำคัญเนี่ย คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สุดคุ้มเลย เดี๋ยวน้องเบนให้ดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องก็แบบ กริบมาก น็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยนะคะ ทุกอย่างยังคงเดิมเนียบเลย สีแต้มจาก คิว ซี ดูสิคะ ยังอยู่ครบทุกหัวน็อตเลยนะคะ ข้างเดิมแก้งข้างเดิม ใหม่กว่านี้ หาน้อยมากๆค่ะ คันนี้ถือว่าสวยสุดมากๆ และวันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ กับ SUZUKI CELERIO รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไป แสนห้าหมื่น แสนห้าหมื่น บาทนะ ค่าตัวน้องเอาไปเลยค่ะ คลิปนี้ ส สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำเลยออกง่ายทุกอาชีพ เริ่มต้นผ่อนสบายอยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน บาท คันนี้ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ อยากได้เงื่อนไขแบบไหนซื้อจบสด ซื้อจัดเข้าไฟแนนซ์นู่นนี่ สอบถามน้องเบนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้ของน้องเบนสามารถ add ไลน์ได้นะคะ รีบๆนะ เก๋งอีโคคาร์ที่เน้นความประหยัดและตอบโจทย์เรื่องความประหยัดทุกด้านเลยนะคะ หาน้อยมากๆที่จะได้รถสวยสภาพใหม่ขนาดนี้สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะกับ SUZUKI CELERIO รับรองว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ